สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแคทและทีมงาน Antonio อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแคทจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านกลางถนนนะคะ ซึ่งเรียกว่าอยู่เกือบเกือบใจกลางกรุงเทพมหานครเลย จริงๆก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือเป็นข่าวดราม่ากันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เรื่องอยู่ดีๆเนี่ยก็มีบ้านหลังนึงเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลางถนนบ้านมาก่อนหรือถนนมาก่อนทำไมบ้านหลังนี้ถึงมาอยู่กลางถนนได้ยังไงอ่าวันนี้แคทก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดู เพราะว่าเขาก็มีข่าวมาด้วยว่าแบบเหมือนจะมีการซื้อบ้านหลังนี้เพื่อไปทุบทุบทิ้งเพื่อให้ถนนมันผ่าน วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาซึ่งตามในข่าวเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเนี่ยเขามีการเซ็นสัญญาซื้อขายบ้านกัน แล้วก็จะรื้อถอนบ้าน วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ก็เลยรีบพาคุณผู้ชมมาดูเลย แต่ตอนนี้ค่ะแบบสดๆเลยภาพที่เห็นเลยก็คือถูกทุบไปแล้ว
ครับก็ น้องแคทเขาก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าบ้านถูกทุบไปเรียบร้อยเพราะว่าไม่นึกไม่นึกว่าจะรวดเร็วขนาดนั้นเพราะว่าเซ็นสัญญาวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะเราไปถ่ายทำกันวันที่ยี่สิบแปดบ้านถูกทุบเรียบร้อยนะฮะก็เหลืออย่างที่เห็นนะครับผมกำลังจะมาลำดับเรื่องราวให้ฟังนิดนึงซอยพัฒนาการสามสิบสองเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมแหละมันทะลุได้หลายซอยนะไปพัฒนาการยี่สิบก็ได้ไปทะลุอ่อนนุชก็ได้นะครับแล้วก็ไปทะลุพัฒนาการสี่สิบสี่ก็ได้นะแต่ว่าตรงกลางซอยพัฒนาการสามสิบสองเนี่ยมันจะเป็น โปรเจกต์ใหญ่ของพฤกษาเขาจะทะลุได้หลายซอกซอยนะครับแล้วก็ไปทะลุอ่อนนุชไปทะลุ พัฒนาการได้หลายซอยนะครับเพราะนั้นเนี่ยโครงการต่างๆที่เข้าไปอยู่ในโครงการของ ซอยพัฒนาการสามสิบสองเนี่ยนะครับผมก็ยังงงอยู่ว่าที่ผมหาหาข้อมูลและอ่านข่าวมาว่าในทุนในทุนในทุนนี้คือใครผมไม่แน่ใจแล้ว ถนนพัฒนาการสามสิบสองเนี่ยมันเป็นถนนสาธารณะหรือเปล่าแล้วทำไมถึงมันไม่มีกฎหมายเวนคืนหรืออะไรยังไงคือข่าวนี้เป็นอะไรที่ผมงงมากนะผมพยายามจะหาข้อมูลแล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปทำเรื่องราวหรือทำคลิปมาให้แบบงงๆเพราะว่าไม่เข้าใจว่าถนนนี้มันเป็นสาธารณะแล้วทำไมบ้านมันไม่ถูกเวนคืน แล้วที่มีข่าวว่าเป็นนายทุนนายทุนคนที่หนึ่งนายทุนคนที่สองนายทุนคนที่สามมาเคลียร์เคลียร์ยังไงแล้วสรุปบ้านหลังเนี้ยนะครับได้ค่ารื้อถอนไปสามล้านหนึ่งนะสามล้านหนึ่งแสนนะจากที่เคยเรียกร้องไปหกล้านโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวผมจะแทรกภาพภาพบ้านเก่าหลังนี้ให้ดูอีกทีว่าสภาพก่อนที่จะโดนรื้อถอนเป็นยังไงนะครับแต่ว่านี่คือที่มาที่ไปของซอยพัฒนาการสองกับบ้านที่อยู่กลางถนนนะครับเริ่มมาตั้งแต่นะครับคุณ วันดีเนี่ยวันดีนะฮะนุวงศ์อายุสามสิบห้าเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยที่ถูกทุบเนี่ยนะเขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย คือเข้ามาอยู่เข้ามาเริ่มก่อสร้างอ่ะนะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะช่วงต้มยำกุ้งซึ่งเขาบอกว่าช่วงที่เขาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบ เป็นป่านะครับเป็นป่ารกร้างนะครับมีมีคลองมีแบบต้นกงต้นกกอะไรพวกนี้นะแกก็เข้ามาอยู่นะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบอยู่ไปอยู่มาจนแล้วก็เอาค่อยๆค่อยๆสร้างบ้านขึ้นมาเป็นจนเป็นบ้านเป็นหลังนะครับจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ไปขอบ้านเลขที่นะกับสำนักงานเขต ก็ขอบ้านเลขที่ได้ด้วยนะ <laughs> เอองงเหมือนกันขอบ้านเลขที่ได้ด้วยคือผมงงว่าขอบ้านเลขที่ได้ด้วยยังไงวะเพราะว่า มันต้องไปขออนุญาตก่อสร้างมีใบอนุญาตก่อสร้างก่อนถึงจะไปขอบ้านเลขที่ได้แล้วเจ้าของบ้านหรือเจ้าของที่คือใครจริงๆคือที่แปลงนี้เป็นที่ของใครในข่าวแต่ละสำนักข่าวที่ไปทำข่าวก็ไม่มีข้อสรุปมาหรือข้อมูลที่มากพอซึ่งผมเองก็ไม่ไม่ใช่สำนักข่าวก็ไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลจากตรงไหนเหมือนกันแต่เป็นว่าบ้านหลังนี้นะครับเข้ามาจับจองเป็นเหมือนกับต่างจังหวัดเลยนะเข้ามาจับจองเพราะเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะแต่ก่อนเนี่ยซอยนี้มันมันจะไม่มีถนนนะมันตันนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ตันหรอกมันคือมันไม่ทะลุซอกซอยกันเยอะนะครับมันเป็นถนนแบบทางคนเดินอะไรเงี้ยนะคุณวันดีเนี่ยแกก็เข้ามาอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบพอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะแกก็ ไปจดทะเบียนบ้านพออยู่ไปอีกสักแปดปีนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็มีนายทุนรายที่หนึ่งปีห้าสามเนี่ยได้มีนายทุนเข้ามาฟ้องขับไล่ ชาวบ้านมากกว่าร้อยหลังคาเรือนเนี่ยต้องทำการย้ายออกไปแต่มีบ้านอยู่แค่หกหลังเนี่ยนะครับที่ที่ยังอยู่ก็คือรวมบ้านของคุณวันดีนี่ด้วยนะครับจนต่อมานะครับก็มีการทำถนนเขาก็บอกว่าเฮ้ยทุบบ้านฝั่งนี้ออกไปหน่อยนะเดี๋ยวให้ สองหมื่นสามพัน อ่ะคุณวันดีแกก็รับเงินมาแล้วก็ทุบบ้านออกไปเป็นทางเบี่ยงให้ถนนนิดนึงนะสุดท้ายเนี่ยก็มีหลายคนเตือนเขาว่าเฮ้ยมันอันตรายนะไอ้ถนนมันผ่าบ้านแบบนี้วันดีคืนดีรถเขามาแบบเขาไม่รู้นะครับพุ่งชนนะสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณวันดีแกก็เลยยอมนะครับแต่ว่าก่อนที่จะยอมเนี่ยนะครับในปีห้าสามนายทุนรายแรกเข้ามาฟ้องขับไล่ไม่ไปเพราะว่ามีทะเบียนบ้านถูกต้องศาลบอกว่ายังอยู่ต่อได้นะครับในปีหกสามก็มีนายทุนรายที่สองเข้ามาอีกนะก็เขาเรียกว่า เอาคุณวันดีออกไปไม่ได้อะ <laughs> นะจนนายทุนต้องเปลี่ยนแผนนะครับ จนสุดท้ายปีหกห้าเนี่ยปีนี้นะครับนายทุนรายที่สามเข้ามาเจรจาให้ย้ายออกไปด้วยเงินสามล้านหนึ่งแสนบาทนะครับคุณวันดีบอกว่า เอ่อตอนแรกเนี่ยต่อรองกันที่ หกล้านแต่ว่าสุดท้ายคุณวันดีบอกเหนื่อยแล้วนะเอาแค่สามล้านหนึ่งพอละเพราะว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากอยู่แล้วนะกลับไปอยู่บ้านที่ยโสธรดีกว่าไปทำไร่ทำนานะสุดท้ายก็ได้เงินสามล้านหนึ่งไปแล้วก็กลับบ้านนะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านที่อยู่กลางถนนแต่ว่าผมยังงงมากว่าไปอยู่ได้ยังไงแล้วนายทุนคือใครนายทุนคืออะไรคือบริษัทพฤกษาเหรอหรือใครเพราะว่าถนนมันเป็นสาธารณะ หรืออะไรยังไงทำไมไม่มีกฎหมายเวนคืน ก็เลยงง งงจริงๆนะครับก็ไม่รู้ใครฟังอยู่คลิปหรือใครฟังหรือดูคลิปนี้อยู่ก็ใครเป็นผู้รู้ก็ช่วยตอบให้ด้วยก็ดีนะครับเพื่อนๆท่านอื่นจะได้รู้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้เอาลองไปติดตามน้องแคทที่อยู่ในรถต่อแล้วกันนะครับ
แล้วเราก็จะลากันไปพร้อมภาพที่เป็นภาพเหตุการณ์จริง คนที่เห็นก็เป็นคนจริงๆ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ